เจอใครไม่เจอเจอสิงห์ไรจังหวัดปทุมธานีซึ่งแข่งกับเรือเจ้าภาพมีกองเชียร์เยอะขนาดปีศาจสีน้ำเงินฝั่งอนนเทพธรรมรัตน์ยังเป็นกำลังใจครับเพราะว่าเสียด้องหม้อก๋วยเตี๋ยวบอกว่าเชียร์ทุกลำ
พี่
เชียร์ทุกลำเพราะเรือตัวเองไม่ได้มา
หมดเพราะว่าเรือปทุมธานี
ก๋วยเตี๋ยวหมดไปแต่ครึ่งวันแล้ว
ปิดน้ำไปแล้วปิดน้ำไปแล้วปีศาจสีน้ำเงินปิดน้ำไปแล้ว
เออ จอดแล้วได้หลายถ้วยปีนี้พอแล้ว
ใช่
พอแล้วก็เสียด้องบอกไม่เอาแล้วแต่ขอเป็นกำลังใจเพราะว่าพายกันในจังหวัดปทุมธานี
ถ้าพี่น้องชาวปทุมธานีต้องเชียร์เรือที่อยู่หน้าบ้านตัวเอง
ฝั่งคนนี้
หน้าศาลากลางหลังเก่าตรงนี้นะครับ
แต่ถ้าเกิดว่าจะเชียร์
ออกมาแล้
เอาละไว้ฝุ่นตลบกบลำน้ำมาต่างคนต่างไม่มีใครยอมใครรางวัลมันยิ่งใหญ่พายกันอย่างนี้ประเภทกอมันสะใจพะยาค่ะคนจัดหน้าบานพระจานดาวเทียมโดยพี่เล็กศักดิ์มงคลชัยก็ร้องเพืองทศพรจันเกิดบอกว่ามันจริงเว้ยมันจริงวะใครจะคิดว่าเรือปลายน้ำมันอย่างนี้ลองน้ำแดงลองน้ำแดงเรือดีไม่ธรรมดาพายแรงจะแสงมารุ่งสุริยากวนวันหนองบัวอำเภอเมืองหนองคายมีกับเรือปทุมธานีวัดฉางกระจุยกระจาย
ว
เอาละครับสิงห์ปทุมพายหักไปหนึ่งใบเท่ากับพายเพียงแค่สามสิบเก้าใบต่อให้รุ่งสุริยาหนึ่งใบดูสิว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อในเมื่อพายหักไปแล้วพายหักไปแล้วสิงห์ปทุมจะตามทันหรือไม่ทัน
ทันหรือไม่ทันทันหรือไม่ทันเอาระยะร้อยเมตรสุดท้ายร้อยเมตรสุดท้ายดูที่ว่ากดไปภายไล่เบียดกันมาไล่เบียดกันมาสิงห์ปทุมไล่เบียดกันมาสิงห์ปทุมไล่เบียดกันมาจะตามทันหรือไม่จะตามทันหรือไม่กดไล่เบียดกันมาไล่เบียดสิงห์ปทุมจะ
โอ้ แล้วปทุมจะแซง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 ปทุม
จะแซง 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 จะแซงโอ้
โอ้ ย
ถ้าพาย
นิดเดียว
ถ้าพายไม่หักนะพี่น้อง
พี่น้องเป็นเรื่องเป็นเรื่อง
พายหักตลอดเส้นในใบหนึ่งนี่เยอะครับ
แม่ ต่อให้เขาหนึ่งใบอ่ะ
เอาเงียบจะตัดสิน
เอาเอาเลยชิดเอาเลยตามสบาย ว่าไปเลย
ครับผลการตัดสินจากคณะกรรมการ ตัดสินให้รุ่งสุริยาร่องน้ำแดงเป็นเรือชนะครับรุ่งสุริยาร่องน้ำแดงเป็นเรือชนะครับ